ส่วนใหญ่ทุกคนกลัวการเริ่ม
ทุกอาชีพเนาะ
ทุกอาชีพครับถ้าคุณกล้าเปลี่ยนคุณก็ไปได้ไม่จำเป็นต้องรอพร้อมเพราะเราไม่รู้หรอกว่ายังไงถึงเรียกว่าพร้อม
คือเราเป็นนักสะสม
ครับ
และกลายเป็นคนขาย แล้วจากเป็นคนขายเต็มตัวนี่คือ ห้ามสะสมเลยใช่ไหมั
ม นมีกฎอยู่ข้อหนึ่งอันนี้นะผมสอนไว้
ข้ออะไร Thing by New สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะ ห้ามนะ ห้ามพลาด ต้องดูต้องดู พี่เบียร์ ข้างบนนี่ นับว่าเป็น rare item อะ story ตัวไหนแบบ หายากสุด
อันนี้รสนิยมส่วนตัวเลยแต่ในตลาดไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่
ตายแล้ววันนี้เป็นบุญ ได้เห็น
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกแค่เสื้อ
ไม่จริงๆไม่ค่อยได้เจอ ใช่
มันจะรู้สึกว่ามันหายากนิดนึงถ้าอย่างเงี้ยมันเริ่มหายากแล้ว แต่ที่ต้องอธิบายเรื่องกลไกของตลาดนิดนึงนะอันนี้ผมแถมให้แล้วกันเป็นความ
ฮะ ได้
มันคืออะไรอ่ะ มันสวยจัง
เนาะประมาณ22
คนหล่อแต่อะไรก็หล่อ
ก็หล่ออันน่าสวยจริงสวยจริงสวยจริง
เวลาใส่ก็จะรู้สึกแบบเสื้อพวกนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งง่ายๆเวลาใส่มันบ่งบอกรสนิยมของคนใส่
นิวได้ข้อมูลมานะฮะว่าพี่คนนี้เขาทำงาน2อาชีพเลยนะอาชีพหนึ่งเนี่ยโอเคทุกคนก็คือเล่นเสื้อวินเทจเนาะแต่ว่าอีกอาชีพหนึ่งเนี่ยถ้าคนรู้จักพี่เขาเนี่ยคงจะรู้อยู่แล้วว่าเขาทำอาชีพอะไรแต่ถ้าสมมติว่า ใครไม่รู้จักน้องๆมือใหม่เพิ่งเข้ามาวงการต้องมาฟังเลยเพราะว่าพี่คนนี้เขา ค่อนข้างจะ เป็นที่รู้จักในแวดวงของวินเทจมากๆนะฮะ มาถึงแล้วนี่ฮะแขกรับเชิญของ Everything by New
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หล่อ
อะไรนะ
คนเดี๋ยวปิดกล้องก่อนวันนี้ขึ้นกล้องที่บ่ายเลย
รอมา
หล่อเดี๋ยวก็
รอมา
โทรศัพท์แม่งดีว่ะ
ซัมซุงนี่
อ่ะไม่เป็นฮะ
มา นี่นะฮะแขกรับเชิญของเราคือยังไงฮะอันนี้คือโชว์รูมเหรอ
Everything by New ก็เป็นบ้านนี่แหละทำเป็นร้านด้วยทำเป็นทุกอย่างครับออฟฟิศด้วย
อ๋อแนะนำชื่อก่อนเดี๋ยวเผื่อน้องๆรุ่นใหม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมโอเคก็ชื่อเบียร์นะครับ IG ก็ผมเทพข้างล่างนี่เลย
แล้วไงฮะที่บอกว่า อาชีพเห็นนิวอะไปสืบมาละ
มีไปสืบมานี่ทำการบ้านมาก่อนเลยเนี่ย
ไปทำการบ้านมาเรียบร้อยบอกว่ามี2อาชีพในคนเดียวกัน
ว่า โหจริงๆก็มีหลายอาชีพนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่คิดอยู่ในหัว
ไม่หลักๆก็จะมีอะไรนะเห็นเป็น
ก็มีสองอาชีพครับก็มีพวกขายเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ทำพวกร้านอาหารกับแฟนด้วย
ระหว่างเสื้อกับร้านอาหาร
ต้องเสื้อสิครับผมใช่ใส่มาตั้งแต่เด็กนี่คือคลอดมาปั๊บใส่เสื้อออกมาเลย
อ๋อเสื้อเหรอ อ๋อ อ๋อจริงแล้วไงก็คือเริ่มยังไงเนี่ยถึงแบบอาชีพเสื้อมายังไงฮะ
รอเล่น ก็ตอนแรกเป็นชื่นชอบก่อนครับชื่นชอบก็คือสะสมไปเรื่อยๆตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่มัธยมต้นแล้ว ก็สะสมไปเรื่อยๆแต่ก่อนคือเสื้อมันไม่ได้มีราคาไม่มีช็อปขายก็ไปซื้อตามตลาดนัดได้แหละตัวละ 30ก็20
กี่ปีแล้วอ่ะ
ปีน่าจะมี มันมีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์มันง่ายง่ายมากครับก็ <coughs> แต่ก่อน ผมใส่เสื้อ 80 ที่รู้ๆกันแหละว่า 80 แม่งเกิดก่อน 90 ก็เหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
เออใช่
<laughs> พอเสื้อ 80 เนี่ยสมัยก่อนมันแพงเสื้อ 90 ไม่มีราคาเพราะ oversize มาเขาไม่ได้รับความนิยม แล้วพอช่วงหนึ่งอ้วนแล้วกันพูดตรงๆอ่ะแดกดีไปหน่อย
เออ
พออ้วนเสร็จมันก็เลยกลายเป็นว่าใส่ 80 ไม่ได้ก็เลยมาใส่ 90 ครับ 90 ก็ซื้อสะสมซื้อเสื้อ 90 นั่นแหละแต่ซื้อเป็นพวกลาย overprint เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มกับเม็ดเงินที่จ่ายไปที่สุดแล้ว
อืม
คือไม่ได้ชื่นชอบวงเป็นพิเศษเพราะว่าตอนช่วงนั้นฟังเพลงแบบเยอะมากจริงๆก็เล่นลายไปก่อน พอซื้อซ้ำๆๆมันมีวันหนึ่งแบบ ผมได้เสื้อมาตัวหนึ่งมันเป็นผ้าขาว
ครับ
แล้วแบบโหรู้สึกแบบตัวนี้แม่งแบบ คอได้ไหล่ได้ใส่ได้ทุกอย่างแม่ง balance หมดอะใส่แบบ perfect มากก็เป็นตัวรักเลยแต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะ ไปซักแล้วไปใส่ไม้แขวนเสื้อลวดอะ แล้วสนิมมันเกาะ แล้วซักผ้าไม่เป็นก็ไม่รู้ทำไงก็เลยไปเปิดตู้ เอาของที่มีทั้งหมดอะขายแล้วต่อไปก็ซื้อใส่ซื้อมาใส่ขายซื้อมาใส่ขายไม่ซักผ้ากูจะไม่ซักผ้าแล้วเว้ยก็ขายไปขายมาก็กลายเป็นพ่อค้าทุกวันได้เลย
เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้นเลยครับ
อ้าวเว้ยก็ถือว่า story ดี
ไม่ได้แบบว่าแบบไปซื้อมาเห็นคนอื่นเขาขายแล้วไม่ใช่นะ
20 ปีที่แล้วนี่ ราคาน่าจะไม่เดือดเนอะ
ก็สมัยก่อนก็พวกออสซี่ก็ตัว1,500แมทแมงมุมตัว800ไม่มีค่าแต่ก่อนไม่มีค่าไม่มีค่า
โอ้ โอเค
ใส่คนถามว่าบ้าด้วยแต่งตัวอะไรของมึงวะอะไรประมาณนี้
อ่า
เลือกเสื้อผมจะเลือกจากตัวที่ผมชอบก่อนผมจะรู้สึกว่ามันไม่ขาดทุน
อืมอืม
ไม่ขาดทุนก็คือถ้าผมจะซื้อเสื้อตัวหนึ่งอ่ะผมต้องรู้สึกว่าผมไม่ขาดทุนกัน
ครับ
ไม่ขาดทุนในที่นี้ก็คือต่อให้ผมซื้อมาแล้วขายไม่ได้อย่างน้อยๆผมต้องใส่ได้
Wow.
นี่คือหลักการที่จะไม่ขาดทุนของผมดีกว่าซื้อมาเฮ้ยแม่งสวยว่ะแล้วก็ใส่ไม่ได้ดูมันอยู่เฉย
อ๋อโอเค อืมอืมอืม
แต่คุณไม่ได้สัมผัสมันนะคุณได้แค่ดูมันแต่อย่างผมใส่ไปไหนก็ได้ก็เป็นเทคนิคบอกน้องๆแล้วกันบางคนเขาอาจจะเข้าพาณิชย์เข้ามาซื้อมาแล้วขาดทุนใส่ก็ไม่ได้แถมขายก็ขาดทุนอีกก็จะทำให้รู้สึกว่านอยไป
จุดเนาะ เทคนิค ครับ
แล้วก็เลิกในวงการนี้ไป
อืม
อันดับแรกเลยคุณต้องใส่ให้ได้ก่อนแพงเท่าไหร่ไม่ว่าคุณต้องใส่ให้ได้ก่อน
เข้าใจละแบบว่าถ้าสมมติว่าได้ถูกก็ดี
ได้ถูกก็ดีก็ถือว่าเป็นกำไรเพิ่มไป
ใช่ไหม
เป็นโบนัสไป
ยุคนี้เนาะปัจจุบันนี้นิวคิดว่าของถูกมันอาจจะไม่ค่อยมีแล้วมะ น้อยอ่ะ
<laughs> ถูกต้องดูว่าถูกแบบไหนไงคือลายนิยมแต่ถูก
อ่า อืม
แบบมีมุมไปต่อหรือถูกใจมันมีถูกหลายแบบครับมันต้องอธิบายให้ได้ว่าคุณถูกแบบไหนถ้าคุณได้ถูกใจด้วยราคาถูกด้วยขู่คุณโบนัสคูณสองเลยคุณจะมีทั้งความรู้สึกใส่ก็เท่ขายก็กำไร
อืม
ชีวิตมันโคตร happy อย่างนั้น
อาจจะถูกแต่เป็นลายนิยมก็
เวลาซื้อมันก็จะเจือนๆหน่อยแต่พอซื้อมาคุณก็ภูมิใจนะว่าเราซื้อเราใส่
อ่า
นั่นก็คือว่าถูกใจ
อ๋อแปลว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอเคความชอบ
ความชอบแบบ
โอเค ถ้าสมมติว่าไม่ความชอบแต่ชอบด้วยแล้วราคาสูงด้วยก็แล้วแต่
มันจะมีสูงเป็นบางลายอย่างในวันหน้ายกตัวอย่างละงานทุกวันนี้คนรู้จักอยู่แล้วเข้ามาใครเล่นเสื้อเข้ามาอันดับแรกเลยคือมึงต้องรู้จักแต่คิงของเสื้ออะไรก็คือในวันหน้าเนี่ย
บางราย
ถูกไหม
ถูก
ในวันหน้าถือมันมีหลายลายแต่มันไม่ได้แพงทุกลายไง
อ่า
มันจะมีลายที่แบบมันหายาก คือหายากแค่ rare แล้วกันมันก็มี rare หลายอย่างอีก rare คือ rare หายากจริงๆ หรือ rare แม่งเพราะว่ามันแพง อะไรประมาณเนี้ยวงการเราจะมีอะไรแปลกๆตลอดเวลา
อืม มันพูดถึงแล้วก็เนาะ ยากเหมือนกันนะ
ยากครับถึงบอกว่าเล่นให้ถูกใจเถอะถ้าเล่นพาณิชย์จ๋าๆก็จะเป็นวง
ยากนะ
mass mass คุณก็จะเห็นได้ตามร้านทั่วๆไปอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับมันแล้วแต่รสนิยมของใครของมัน
ครับ อ๋อถ้าสมมติว่าเป็นพาณิชย์จ๋าๆอันนั้นก็จะขายง่ายหน่อย
คุณก็ซื้อง่ายขายคล่องประมาณนั้น
อืม แล้วรองลงมาก็กึ่งพาณิชย์ก็เป็นลายอะไรก็
อะไรก็ได้ที่คุณชอบแล้ววันหนึ่งไอ้ตรงนั้นมันจะวิ่งกลับมาหาคุณเอง ก็ไม่มีอะไรครับเริ่มจากธุรกิจเมียก่อนแล้วกัน
อ๋อ
ง่ายๆเมียอยากขายหม่าล่าแล้วเรามีประสบการณ์ทางด้านร้านอาหารร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเรามีอยู่แล้วเราก็มองว่าทำให้มันต่อยอดไปได้เลย
ครับ อืมอืม
ถึงเวลาวันหนึ่งเราอยากทำไปถึงแฟรนไชส์เราก็จะได้ไม่ต้องมานับหนึ่งไง
อืม
ใช่ก็เริ่มจากร้านแรกที่วางแผนมาแต่ใช้เวลาเป็นปีนะครับ
ออกยากมาเสื้อผ้ากลับมาขายอาหาร
มันก็ไม่ยากนะครับ มันยากแค่ตอนเริ่มส่วนใหญ่ทุกคนกลัวการเริ่ม
ทุกอาชีพเนาะ
ทุกอาชีพครับถ้าคุณกล้าเปลี่ยนคุณก็ไปได้ไม่จำเป็นต้องรอพร้อมเพราะเราไม่รู้หรอกว่ายังไงถึงเรียกว่าพร้อม
อืมอืม นั่นน่ะสิแนะนำหน่อย
คือ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างนะครับแนะนำให้ทำเลยไม่ต้องรอพร้อม
อืมอืม
ระยะทางมันจะบอกตัวเองว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่
ครับ
เทคนิคมีแค่นั้นครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ ทำแล้วเลิกเอาพูดง่ายๆถ้าเอาในคติส่วนตัวของผมนะ
อืม
บนโลกนี้ผมไม่เคยเห็นใครล้มเหลว ผมเห็นแต่คนล้มเลิก คนเรามันเลยไปไม่ถึงไม่เท่ากัน
อืมอืม ฟังแล้วเป็นคติที่ดีมาก
ก็วิธีขายเสื้อมันง่ายมากเราไม่ต้องไปคิดซับซ้อนหน้าที่เราก็แค่ถ่ายรูปแล้วก็ลงตามแพลตฟอร์มต่างๆที่คุณคิดว่าคุณถนัด
อืมอืม
ถ้าเป็น TikTok คุณก็อาจจะเป็นคลิปสั้นเป็น Instagram ก็เป็นรูปนิ่ง อะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณนำเสนอไป
ฮะ
ส่วนคนซื้อเขาจะตัดสินใจเองว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเขาชอบหรือไม่ชอบอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเราละหมดหน้าที่เราแล้ว
สมัยก่อนพี่เป็นไงพี่ขายผ่านทางไหนอะยุคนั้น
สมัยก่อนก็มีขายตะวันนาสวนตลาดรถไฟรุ่นแรกรุ่นตั้งแต่โกดังไม่มีอ่ะมีผมร้านเดียวอย่างเงี้ยทุกวันนี้โกดังบูมมาก ครับ
อืมโอ้อันนี้คือเป็นยุคบุกเบิกเหมือนกันเนอะ
จะเรียกว่าบุกเบิกก็ได้ครับสมัยก่อนมันไม่ได้บูมขนาดนี้เสื้อมัน
ใช่ไหม
ราคาถูกมาก
อืมแต่โดยส่วนใหญ่พี่เบียร์ก็จะเป็น ยุค90 เด่นๆนะ
90ถ้าเป็น90เพราะว่าผมอย่างที่บอกว่าผมต้องใส่ได้ก่อน
อืม
ถ้าผมใส่ได้เดี๋ยวมา สู้ตายเลย
อ่ะอย่างนี้ดีเลยขออนุญาตให้พี่เบียร์ ช่วยพาทัวร์คลังเสื้อได้ไหม
ได้แต่มันจะลกนิดนึงนะ
อ่ะทุกคนไปพี่ไป
ได้ ไม่มีของสะสมครับตอนนี้ไม่มีของสะสม
อ๋อมีสะสมเหรอ
มีแต่ของขายอย่างเดียวสะสมไม่ได้เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้ว
เพราะว่าเคยสะสมแล้วแล้วก็
อ่า
รักทุกตัวชอบทุกตัว
ครับ
อยู่ได้แต่อยู่ได้ไม่นาน
อืมหล่อแล้วอย่างนี้เป็นไงคือออกไปว่าถ้าสมมติว่าแต่ก่อนเราเป็นนักสะสม
ครับ
แล้วกลายเป็นคนขาย แล้วจากเป็นคนขายเต็มตัวนี่คือ ห้ามสะสมเลยใช่ไหมั
ม นมีกฎอยู่ข้อหนึ่งอันนี้นะผมสอนไว้
ข้ออะไรฮะ อ่า
เวลาเราชอบอะไรสักอย่างอะเราก็จะชอบมันอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วเราซื้อแล้วเราไม่ขายเลยไม่ได้ มันผิดกฎ
อ๋อผิดกฎ
ถ้าวันนี้คุณขายคุณห้ามเก็บแต่ถ้าวันไหนคุณเก็บคุณห้ามขายง่ายๆครับวันนี้ผมยังเป็นพ่อค้าอยู่ ต่อให้ผมรักผมชอบขนาดไหนผมขายหมด เก็บไม่ได้นะผมสอนเป็นคติขึ้นใจเลย
อืม อ่ะ
ลองไปใช้ดูนะครับผมเชื่อว่าพ่อค้าที่ซื้อเสื้อมาเนี่ยด้วยราคาเงินหลักสิบหลักร้อยหลักพันเนี่ยคุณซื้ออะไรมันเป็นสิ่งที่คุณชอบอยู่แล้วถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่มีทางไปเสียเงินกับมันเด็ดขาด แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นพ่อค้าคุณขายได้อะไรคุณขายไปหมด
อืม
เอาไว้วันหนึ่งคุณมีตังค์คุณประสบความสำเร็จคุณไม่อยากขายคุณมาซื้อเก็บเมื่อไหร่ก็ได้
อ่ะยังไงบ้างพี่ปี
ก็เสื้อผมก็จะแขวนแบบมั่วๆเลยนะไม่
เสื้อเป็นไงบ้างฮะ อ่า
ได้เรียงไว้ ต้องดูว่าชอบแบบไหนครับ
โดยปกติ เด่นเด่นที่ร้านพี่เบียร์ คือ
เด่นเด่นเลยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราคานะเป็นเรื่องของความชอบของผม
อ๋อความชอบ
อย่างตัวเนี้ยครับผมก็ชอบ ผมให้ดูเลยอย่างตัวเนี้ยจะเก็บพวก อย่างเงี้ยเริ่มไล่ซื้อเริ่มตอนนี้เริ่มกวาดเข้ามาแล้ว
ฮะ
ทั้งในไทยและนอกประเทศคือมีเท่าไหร่ก็ส่งมาได้เลยผมรับซื้อหมดลายพวกเหมือนพวกฮินดูพวกกาลีพวกอะไรอย่างเงี้ย
ลายพวกเทพ
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่กี่ตัวเพราะว่าขายไปบ้างแล้วแต่ตอนนี้คือเริ่มจะไล่เก็บพวกนี้แล้ว
อันนี้ กี่ตัวแล้วเนี่ย อ๋อ อ่า
ซื้อกองซื้อทิ้งกองไว้ที่เมืองนอกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเอาออกมาดูได้ครับ
และอย่าง นี้เป็นส่วนใหญ่เสื้อพวกนี้เป็นแนวประเภทอะไรฮะอิน
พวก
ยุโรปอเมริกาหรือ
มีทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปครับอันนี้ก็คือเสื้อวงนะก็จะเป็นวงเชสเตอร์นะครับ
ออเชสเตอร์
จะเป็นพวกแนสายพวกพังนิวยอร์ก hardcore พวก hardcore
อ่ะถ้าสมมติว่าใครมีลายพวกนี้ยังไงบ้าง
ส่งมาได้เลยผมรับซื้อให้ราคาดีด้วยกล้าพูดได้เลยว่าส่วนใหญ่
นะ
ถ้าคนมีจะติดมือ
แต่บางคน ก็ไม่ขาย
เขาขายแต่ต้องได้ราคาที่เขาเรียกมันของพวกนี้มันไม่ใช่ของตลาดนะครับถ้าของตลาดจะมีราคากลางแต่ถ้าเป็นของสะสมจะไม่มีราคากลางอยู่ที่ปากเลยสะสมอย่างเดียว
ใช่ไหม ใครมีก็
ส่งมาได้เลย
ส่งมา เสนอขายได้เลย
กล้าพูดว่าให้ราคาดีที่สุดในประเทศไทยเลยดีกว่า ตัวที่สองก็จะเป็นลายอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นลายเรียบๆอันนี้ก็ในไทยก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน มีแต่น้อยมาก อันนี้ก็เป็นเสื้อวงเหมือนกันนะ
สวยอ่ะ
ใช่เดอะเดสุดลิซ่า
ไม่เคยเห็นเนาะ
ในไทยจะน้อยมากครับเพราะถึงบอกว่าพวกนี้มันไม่ได้วง mass mass ไง
ครับอันนี้ถือว่าเป็นวงอะไรนอกกระแสเหรอ
จะ มันอารมณ์เหมือนคนเล่นพระดีกว่าคือพระแท้มันไม่ได้แท้แค่ในกรุงเทพอะมันต้องแท้แบบสากลอะพวกนี้มันก็แท้แบบสากลนะครับเกรดเดียวกับพวกไนวาน่าพวกอะไรเงี้ยราคาหลักหมื่นทุกตัว
อืม ครับ โอ้อันนี้ อืม
อันนี้ในไทยใครมีก็ส่งมาได้เลยนะรับเรื่อยๆรับตลอดด้วย
นี่ ต้องแผ่นหน้าพี่เขารับตลอด
ส่งมาเลยรับตลอดไม่จริงเป้าส่งมา
อ่า
ขอแค่มีของครับ
สนใจก็ขาย
ขายครับขายด้วยขาย
ราคาไงอ่ะพี่ตัวนี้
ก็ถ้าผมขายในไทยก็ประมาณ3-4 หมื่นบาท
อืม
อันนี้ราคาขายนะครับแต่ถ้าขายเมืองนอกก็ต้องมี2,000
เอาละครับ
เหรียญขึ้น
2,000 เหรียญก็
ประมาณ70,000
อ๋อ70,000โอ้โห
อยู่ที่ลูกค้าแต่ผมรับซื้อเรื่อยๆผมกล้าพูดว่าในไทยคนมีส่วนใหญ่ขายไม่ออก
เพราะว่ามันไม่ใช่ลายกระแสเนอะ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บแบบพวกเสื้อวัยเด็กที่ใส่ไปไล่ซื้อพวกเสื้อวัยเด็กที่แบบเริ่มแต่งตัวสมัยมัธยมที่คุยอ่ะ
เสื้อวัยเด็กของพี่คืออะไรฮะการ์ตูนเหรอหรือว่าวง
ก็ ไม่มันจะเป็นพวกเสื้ออย่างเงี้ยครับเสื้อ วัยเด็กผมเริ่มไล่เก็บกับพวกเพื่อนๆแล้วตอนนี้สั่งตามหาแล้วอย่างพวกเนี้ยมันเป็นเสื้อเห็นไหมเป็นแบรนด์ Famous อย่างเงี้ยที่เป็นตัว F อะมันจะเป็นลายพวกมอนโลลายฟิตลายคนสำคัญอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยพวกเสื้อวัยเด็กผมจะเริ่มเก็บมาสะสมแล้ว
ครับ
สมัยก่อนคนแต่งตัวจะต้องใส่พวกแบรนด์สเก็ตพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วผมไม่รู้จะสะสมอะไรอย่างที่บอกผมก็มาสะสมเสื้อที่ผมเคยใส่ในวัยเด็กเห็นแล้วก็มีความสุข
จะมีเหรอนะครับไม่เคยเห็นแล้วเนอะตอนเนี้ย
ก็มันก็จะหายากนิดนึงครับแต่ราคาก็ไม่ได้สูงนะแต่ความอย่างเงี้ยผมเห็นตัวโหสมัยก่อนแม่งยิงกรี๊ด
โอ้ อันนี้คือบอกได้เลยนะนี่ ไปมาแต่ละที่นะไม่เคยเห็นสามตัวนี้เลยที่พี่เบียร์บอก
ยิงกรี๊ด มันจะหาดูยากผมบอกว่ามันจะไม่ใช่วงแบบ
อืม
mass mass ในกระแสเท่าไหร่ครับ
ฮะ
อันนี้มันต้องอาศัยความเข้าใจและความลึกนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าที่อยากซื้อมาขายไปคล่องๆผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อ
โอ้
คุณก็ไปเล่นอะไรที่เขาเล่นกันมันจะได้แบบไม่รู้สึกว่าติดมืออย่างผมถือได้เป็นปีอย่างเงี้ยผมก็ถือได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะเป็นเนี่ยมันจะมีพวกแบบ มัดย้อมก็จะเยอะหน่อย อันนี้ผมก็เก็บไว้ไม่ได้ขายมีคนมาขอซื้อหลายคนแล้วแต่ก็ไม่ได้ขายไป
พวกนี้เหรอฮะ
ดูกลางดูได้เลยทุกตัวครับเนี่ยจะเป็นพวกมัดย้อมนี่มีข้างล่างอีกผมน่าจะมีเป็นร้อยตัวได้
อันนี้คือพี่เบียร์ไม่ขาย
ขายครับแต่ก็
อ๋อขาย
เขาจะมาแบบซื้อยกผมขายแพง ถ้าเป็นพวกเนี้ยพวกผมขายเมืองนอกได้ราคากว่า
อ๋อ
พวกนี้ก็เป็น Grateful Dead นะ
ครับ
พวกมัดย้อมก็จะเป็น signature ของเขา
ลายไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
มันก็จะสวยหน่อย
เวลาพี่เบียร์นี่ ตอบได้ถามได้ไหม
ได้ครับ
ฟาร์มของมาจากไหนบ้างอ่ะ
<laughs> ส่วนผมได้บุญเก่ามาดีกว่า ต้องใช้คำว่ากินบุญเก่าอ่ะก็คือสมัยก่อนตอนที่ผมสะสมที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าผมจะมีเพื่อนคนหนึ่ง แต่ก่อนผมไปซื้อของเขาเนี่ยซื้อจนเป็นเพื่อนกันหลังๆก็คือเขาส่งมาให้เลย
อืมอืม
แล้วก็บิลเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ตอนนี้คือ เพื่อนคนนี้คือก็ยังส่งของให้กับ
ก็ยังส่งของกันอยู่ครับได้น้อยมั่งได้เยอะมั่งแล้วแต่
อ๋อแปลว่าคือเขาก็เป็นเหมือนเป็นตัวแทนในการล่าของฝากของให้พี่
ใช่ ใช่ครับเป็นบางครั้งส่งมาก็ขาดทุนมั่งกำไรมั่งแต่ผมก็ต้องซื้อเขาตลอด
โอ้แปลว่าคนนี้เขาก็ต้องเป็นเซียนในการหาของแบบสุดๆนะดิ
เก่า แต่มันก็หาได้นะแต่ก็ใช้เวลานิดนึงเพราะเดี๋ยวนี้ของสมัยก่อนหาเร็วสมัยนี้ก็ด้วยแบบโตขึ้นก็จะช้านิดนึง
ครับ
เขาก็ไม่ได้แบบว่าทำอาชีพแบบจ๋าๆเหมือนสมัยก่อนแล้วแล้วด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยตอนนี้ครับ
อืม ลายสวยหมดเลยอ่ะพี่เบียร์
นะได้สงสัยดีไว้เนี่ย
ไม่เคยเห็น ขนลุก
พ่อมัดยอมอันนี้
บ้าไปแล้วอ่ะ
จริตส่วนตัวเลยอะชอบเป็นพิเศษ
เออนี่ถามหน่อยแล้วเกิดแบบ
แต่ผมว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นเสื้อที่ใส่ให้มันตรงยุคอะ
อืม
มันเป็นปีใหม่แต่มันเป็นลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่าดีกว่าแค่นั้น
แท้
<coughs> ถ้ามันแท้มันก็ไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นปีเก่าปีใหม่ครับมันรสนิยมบางคนใส่แม่งซกมกก็มี
อ่ะ โอเค
ผมพูดตรงๆ
อ๋อแปลว่า
บางคนใส่หล่อก็มี
ครับ
คือคุณเลือกให้มันเข้ากับคุณดีกว่า
อืมอืม
แล้วเวลาเล่นเสื้ออย่างเงี้ย <coughs> เวลาเล่นเสื้อเนี่ยแบบไหนถึงเรียกว่าอกหล่อทุกคนจะบอกว่า23 29นี่คืออกหล่อใช่ไหม
23 23
<coughs> แต่จริงๆไม่ใช่ครับรายละเอียดเสื้อมันมีลึกกว่านั้นอีก
แล้วจะยิงอกหลอกก็คืออะไร22เหรอ
ก็อย่างสมมติว่าถ้าอก23 29แล้วคุณไหล่อะ ไหล่คุณเท่าไหร่เป็นบางตัว23 29แต่แขนแม่งถึงนี่ก็มีคอกระชับเท่าไหร่
อืม
สัดส่วนถ้าอยาก perfect มันจะมีสเปคของมันอยู่ครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพรวมก็คือ23 29
22 23
ประมาณนั้น
คือที่เขาบอกว่า22 23นี่คือสามารถที่จะไปต่อได้ แต่ถ้าส่วนเล็กไปกว่านั้นแล้วปุ๊บคนก็ไม่
ผมว่ามันเป็นอุปทานหมู่มากกว่าจริงๆ ทุกคนคิดว่าต้องใส่ oversize โอ
ครับ
แต่อย่าลืมนะอย่างนั้นผมใส่เล็กๆ slim ผมก็รู้สึกมันก็ match ดีอะ
อย่างนี้พี่เบียร์ใส่เป็นไซส์อะไร L
ก็ L ครับตอนนี้ 22 ก็มันก็จะอย่างเงี้ยมันแล้วแต่มันไม่จำเป็นต้อง23ไงแต่ผมว่ามันเป็นอุปทานที่แบบเฮ้ยมันต้อง23
อ๋อ L ก็ 22
29เท่านั้นนะ
ฟังไว้นะทุกคน
อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะเดี๋ยวหาว่าผมไปเหน็บแนมจริงๆไม่ใช่แบบไหนนะถ้าคุณแต่งตัวเหมือนกันหมดก็23 29ถูกต้องไหมบางคนก็กูอยากใส่แบบให้มันแบบเล็กๆหน่อยจะได้ไม่ดูอ้วนคุณก็ลดลงมา21ใช่เลยเลย
อืม แล้วราคาเป็นยังไงบ้างอะ
ราคาก็
ราคาแบบ
ไม่ได้แพงครับ3,000 4,000 5,000หมื่นกว่าบาท
อืมลายลายสวยหมดเลยอะ ออกไปว่าถ้าสมมติว่าซื้อจำนวนเยอะ ก็จะได้ราคาถูก
ใช่ครับมีราคาเหมาให้
นี่สะสมมากี่ปีแล้วพี่พวกเนี้ย
อันนี้หยุดซื้อไปพักหนึ่งแล้วนะจริงๆซื้อเข้าตลอดนะครับ
อ่าอ้ายลายเดียวกัน ขอดูขอดู
ได้เลยได้เลยจริงๆหยุดซื้อไปพักหนึ่งแล้ว
อันนี้คือเป็น อันนี้คือเป็นปี
ปี90หมดครับ
อ๋อโอ้
แต่ปี2000ก็มีผมซื้อหมด
อันนี้ก็เป็น เหมือนคล้ายๆกันเนาะ
หน้าคล้ายๆกันเห็นไหม
คล้ายๆกัน
มันไม่จำเป็นต้องเป็น90
อืม
ผมว่ามันอยู่ที่เราเลือกใส่มากกว่า
แต่นี้ อันนี้เป็นในส่วนของมัดยอมแล้วมันมีอะไรอีกที่จะนำเสนอครับพี่เผื่อแบบพ่อค้า เด็กๆน้องๆจะมาแบบฟาร์มของกับพี่ พี่เบียร์ ข้างบนนี่ นับว่าเป็น rare item อะ
ก็จะพูดว่าแรงก็ได้ครับแต่อย่าไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะอันนี้เป็นลายที่ผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วผมอยากโชว์มากกว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ story ตัวไหนแบบ หายากสุด
โอ้โหหายากสุดเลยอ่ะ
ที่ได้มาอันไหนยากสุดเนี่ย
ก็หายากทุกตัวนะครับ
3ตัว top three อะ
ถ้าสามตัวก็น่าจะเป็นพวกเสื้อยืดเนี่ยครับไม่นับรวมสเวตเตอร์
ตัวไหนอะตัวนี้เหรอ
ใช่ครับอย่างตัวนี้ก็ถือว่าหายากนะ
ไม้มีไม้ห้อยไหม
ได้เนี่ยครับไม้
โอเคอะ
ใส่ได้เลยตัวนี้ก็จะถือว่าหายาก แต่ในไทยเราก็จะไม่ค่อยเล่นกันอีกเท่าไหร่
ยังไงอะพี่ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ก็คือวง Type O Negative
โอ้นี่
ถ้าเป็นเรื่องของแนวเพลงอ่ะเขาจะเล่นแนวพวก doom metal ก็จะงงๆดนตรีจะหลอนๆหน่อยครับอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบลายแบบโซเวียตอย่างเงี้ย
อ่า อุ้ย
ตัวนี้เป็นปี2000แล้วนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ใช่
อันนี้ USA เนาะ
ใช่ครับแต่เป็นปี2000ละ
ฮะ
อะไร2003ปีไม่ได้เก่ามากถึง90แต่ที่เลือกเป็นสีแดงเพราะตัวนี้เป็นพวกแบบ Travis Scott ใส่ด้วย แล้วบวกกับหลังๆผมใส่เสื้อสีบ่อยก็เลยชอบเป็นพิเศษเบื่อสีดำ
ราคาเสนอเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ถ้าขายก็อยู่25,000 30,000ครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองก็อย่างที่รู้ๆกันก็เป็นไนวาน่าครับ
อ่ะตัวนี้เหรอฮะขออนุญาตนะพี่นะ
ได้ครับตัวนี้เป็นไนวาน่า ตัวนี้ราคาจะสูงหน่อยเพราะว่า
ด้านหลังนี้เป็นอะไรอ๋อไม่เป็นนางฟ้าตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้150,000 บาทครับ
แพงกว่าเท่ากับ Heart Shape เลยเหรอ
แพงกว่า Heart Shape ครับตัวนี้
เออใช่ ตรงไหนฮะทำไมถึงตัวนี้มันถึงราคาถึงแพงกว่า
คือไนวาน่าเทคนิคมันง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไนวาน่าถ้ามี Sub Pop ราคาคูณ2ง่ายๆครับเทคนิคมันไม่ได้มีอะไรเป็นบางคนเฮ้ยลายนี้กูซื้อได้70,000ลายนี้กูซื้อได้50,000เอง
ครับ
ง่ายๆเขาดูกันที่ Sub Pop เนี่ยไม่อยู่ตรงแขนตรงคอตรงหลังต้องมีสักที่ที่เป็น Sub Pop
ขออนุญาตคำ Sub Pop คือ
ก็คือค่ายแรกที่เขาอยู่
โอ้นี่คือเป็นค่ายแรก
ใช่ครับ เดี๋ยวอยู่
อ๋อ
ถ้าตัวไหนก็แล้วแต่ลายอาจจะเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ถ้ามี Sub Pop ราคาจะไม่เหมือนกัน
โอเค
ง่ายๆ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอก
150,000 บาทครับ
150,000 บาท ติ้งตอง ใครสนใจซื้อ
ทักมาได้ครับ <laughs> ขายก่อนแวะขาย
ขอเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
นะ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามก็จะเป็นพวกงาน Mojito Head ธรรมดาเนี่ยแหละครับมันก็จะมีแบบหลากหลาย ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นกันเป็นพวกแบบวงหนังอะไรเงี้ย
Mosquito Head
ใช่ครับ
เป็นวงใช่ไหม หรือเป็นค่ายผลิต
เป็นเหมือนแบรนด์ศิลปะที่เขาจะทำเป็นผ้ากัดอะ
โอเคเข้าใจ
<coughs> ความพิเศษของมันก็คือ ความพิเศษของแบรนด์ Mojito Head ที่เป็นยุงเนี่ยหัวยุงเนี่ย
ครับ
<coughs> ไม่ต่อให้มีเสื้อลายเนี้ย ลายเดียวกันเรียงกัน10ตัวนะ
ก็จะไม่เหมือนกัน
ทุกตัวก็จะเป็นตัวเดียวในโลกเสมอ
อืม
หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับมันไม่ได้เป็นบล็อกนะมันเป็น airbrush ใช่ครับแล้วก็จะทำลายสำคัญสำคัญอาจจะเป็นหนังเรื่องสำคัญนักแสดงคนสำคัญ
ครับ อืมอืม
บุคคลสำคัญ
ฮะ
นักร้องสำคัญสำคัญที่มีอิทธิพลเกี่ยวกับอะไรสักอย่างในประวัติศาสตร์ก็จะมาลงบน ผืนเสื้อเนี่ยอย่างพวกเนี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นลายแบบสำคัญสำคัญอย่างเชเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ก็ยี่ห้อแบรนด์เดียวกัน
แบรนด์เดียวกันก็จะเป็นสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยบัดดี้โฮลี่ก็จะทุกคนจะสำคัญเนี่ย
อันนี้ก็คือยุค 90 เนอะพี่เนาะ
90นะครับ จริงๆ Mojito Head งานนี้ดูง่ายครับทำแค่2-3 ปีเอง
เนาะโอ้ยสวยเนาะ เหมือนบางตัวเห็นเคยเห็นก็จะเป็นพื้นขาว
ก็มีครับอยู่
ก็มีเนาะ
ที่การกัด
เอาอยู่ที่การกัดโอ้โหวันนี้มานี่ ดีใจมากๆได้เจอเสื้อ rare item เกือบเยอะมากอ่ะ
ก็มีอยู่ครับ
โอ้โหพี่
อันนี้รสนิยมส่วนตัวเลยแต่ในตลาดไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่
แล้วพวกนี้คือราคายังไงบ้างฮะ
30,000ขึ้นทุกตัว
อ๋อ 30,000ขึ้นทุกตัว ตายแล้ววันนี้เป็นบุญ ได้เห็น
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกแค่เสื้อ
ไม่จริงๆไม่ค่อยได้เจอถ้าสมมติว่าคนที่แบบชอบเสื้อจริงๆนี่เขาก็จะรู้สึก เหมือน
เขาก็จะชอบอ่ะ
ใช่
ก็จะรู้สึกว่ามันหายากนิดนึงถ้าอย่างเงี้ยมันเริ่มหายากแล้ว
อืม
แต่ที่ต้องอธิบายเรื่องกลไกของตลาดนิดนึงนะอันนี้ผมแถมให้แล้วกันเป็นความรู้
นะ ได้ได้ได้
เสื้อผ้ากัดเนี่ยที่ค่อนข้างจะขายยากเสื้อทุกตัวแล้วกันมันไม่ใช่ผ้ากัดหรอกอะไรที่มันรู้สึกว่าขายยากอ่ะคือคุณหาของมาขายไม่ได้ ลองถ้าเป็นพวกไนวาน่าพวกเมทัลลิก้าเนี่ยสังเกตไหมหรือคิสอย่างเงี้ยมันจะซื้อง่ายขายคล่อง ก็คุณยังหาของได้อยู่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณหาของไม่ได้พวกนั้นนะคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันหายากแล้วมันก็จะขายยาก
อืม
มันไม่มีหมุนเวียนครับ
เข้าใจ คนอาจจะไม่ อาจ อาจจะไม่สู้ราคามั้ย
อาจจะแล้วก็ไม่
ใช่ไหม
get ด้วยไม่อิน
คืออะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่าคนแบบเป็นสายตรงปุ๊บโอ้โห
หวานเลยถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกัน ใช่ถึงไหนถึงกันจริงๆนะ โอเคอันนี้ก็ ครบละ เสื้อแบบ rare item เนอะ
ครับ
แต่ว่าเผอิญชอบนะชอบตัวนั้นน่ะคืออะไรอ่ะ
นะ
เย่ ทำไมมันอุ๊ยคุณพระ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันแค่เสื้อถ้าไปมาหลายร้านแล้วจะรู้ว่าร้านผมเป็นร้านที่เก็บเสื้อได้ห่วยที่สุด
ห่วยแล้วเหรอเนี่ย
ห่วยแล้ว จริงๆห่วยกว่านี้อีกอันนี้
ฮะ อันนี้ ห่วยคงไม่ต้องมาใส่ถุงนะ
ใส่มั่ง
พี่มันคืออะไรอ่ะมันสวยจัง
มันคือมาเวลครับ comic
ทำไมมันสวยอย่างนี้อ่ะ
นะหายากด้วย
หายากด้วย
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็น ยังไงยังไงพี่ราคายังไงเนี่ย
ตอนนี้12,000ครับ12,000
ตายแล้ว
ไม่ได้แพงเท่าไหร่ Fade กำลังสวยลายทุกอย่าง
โอ้โอ้โอ้
perfect man
perfect เลยอ่ะ เพิ่งนะพี่สกรีนนี่มันหนาๆมันเขาเรียกว่าเป็นสกรีนอะไรอะ
โอ้ยออกกล้องยังรอ
digital print ป่ะ
ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นพวกเสื้อ 90 เขาจะไม่ใช้พวกดิจิตอลหรือพวกงานใหม่ๆของเมืองนอกเขาจะไม่ใช้เทคนิคเป็น
อ่า
DGT แบบบ้านเรา
ครับ
มันจะมีสีความเป็นคราบแต่ถ้าเกิดเป็นดิจิตอลมันจะเป็นเม็ด
อืมอืม อืม
สังเกตได้ ถ้ามองตาเปล่าไม่เห็นผมแนะนำให้เอาแว่นก็ได้เห็นจะเห็นเป็นเม็ดเลย
โอเค
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันเหมือนเป็นเหมือนเขา
แต่เห็นว่ามันจะเลอะสีมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ทำเป็นบล็อกป่ะ
เป็นบล็อกใช่ครับ
แล้วก็ใช้มือปาดเหรอ
ใช่ครับ ปาดถ้าตัวไหนสีเข้มก็อาจจะปาดลงสองรอบ
อ่า
ถ้าเป็นพวก bootleg ก็จะปาดรอบเดียวสีมันก็จะแบบติดมั่งไม่ติดมั่งกันกลืน
สวยเนาะ ไม่เคยเห็นเนาะ
หายากครับ รอครับอันนี้
เฮ้ยสวยอ่ะ สวยสวยสวยเดี๋ยวเจอกันนะอันนี้เวลาซักยังไงอ่ะพี่พวกผ้าพวกเนี้ย
ลงเครื่องอย่างเดียวครับ
ซักมือได้ป่ะ
ซักมือก็ได้ครับถ้าอยากลำบาก
มีตัวไหนอีกนะที่ เมื่อกี้ที่พี่ให้ดู
อ๋อตัวนี้ก็อย่างเงี้ยผมก็
นี่อะไรอันนี้คืออะไร
วงนะครับเป็นเสื้อวง De La Soul อันนี้ใครมีก็รับซื้อเลยนะผมไม่ลง detail เยอะเอาเป็นว่าใครมีวงเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยส่งมาเลยแล้วกันผมให้ราคาดีเหมือนกัน
อ่า อันนี้งานยุโรปเหรอ
ใช่ครับ
งานยุโรป อ่ะสวยนะสวยนะอ่ะยุโรปก็คือมีตะเข็บข้าง
มีทั้งมีและไม่มี
อ๋อมีทั้งมีแล้วก็ไม่มี
ถ้าเป็นdetail เสื้อของยุโรปจะไม่ตายตัว
ครับอ๋อ
มันจะไม่ fix เหมือนของอเมริกา
นั่นน่ะสิจริงๆยุโรปโดยส่วนใหญ่มันก็มีต่อลิขสิทธิ์เนาะ
ลิขสิทธิ์มันออกจากที่เดียวกันแต่มันแค่ผลิตคนละที่คือมี
อืม
store ของ US กับ store ของ UK UK เขาจะเรียกว่ายุโรปไปแหละแต่ถ้าเกิดเป็นของ
ฮะ
US สเปคต้อง100%แต่ถ้าเป็นยุโรปสเปคไม่ตายตัวมีข้างมั่งไม่มีข้างมั่งสกรีนตะเข็บเดี่ยวมั่งตะเข็บคู่มั่งอะไรเงี้ย
อืม โอเค ขออนุญาต สีนี่คืออะไรอ่ะพี่เบียร์
<coughs> อันนี้ก็คือเสื้อวงเหมือนกันเป็นวง Sex Pistols
ขออนุญาตเป็นเด็กลื้อหน่อยหนึ่งนะ
ได้เลยตามสบายเลย
<laughs> นี่ทำไมมันมีเหมือนกันนะ
<coughs> ผมเหมามาจากร้านแผ่นเสียงในอังกฤษเก่า
อ๋อ
ใช่ครับก็จะสวยอันนี้ชอบส่วนตัวด้วยโดยส่วนตัวคนที่ชอบวงเนี้ยก็จะช
ครับ
อบมือกีตาร์ไอมือเบสละกันที่เรารู้จักก็คือซิด
แต่อันนี้มัน 80หรออ๋อไม่ใช่สิ
ก็ ชอบ <coughs> ตัวนี้เป็น 90 นะครับ
อ๋อ 90แต่คือเป็นไซส์ S
ไซส์ S
ทำไมพี่ถึงเอาไซส์ S มา
คือด้วยเสื้อของวงเขาอะ
ฮะฮะ
วงเขาเป็นวงพังมันต้องใช่มันจะต้องใส่ไซส์เล็ก
อังกฤษ ใช่ไหม อืม
ด้วยสไตล์ของวงเขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นแฟชั่นแต่เสื้อตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามัน ถ้าพูดถึงเรื่องความรู้โดยส่วนตัวของผมเนี่ยมันยังไม่ใช่ official นะครับ
อ๋อ
มันเป็นเสื้อโปรโมทเสื้อโปรโมทก็คือว่าอย่างสมมติคุณ ทำอัลบั้มเพลงหรือทำเพลงออกมาเพลงหนึ่งมันเป็นเสื้อซิงเกิล และเวลาเขาทำอัลบั้มออกมาเขาจะแถมมันไปด้วยในร้านแผ่นเสียงก็คือใครซื้ออัลบั้มก็จะแถมไป
โอเค ก็เหมือนเสื้อทำขึ้นมา
มาไว้แจก
แจกไว้แจก
ไว้แจกอาจจะแบบว่าใครซื้อใน100คนแรกหรือใครซื้ออัลบั้มนี้ก็จะได้เสื้อไปด้วย
โอ้สวยเนาะ
ของพวกนี้จะค้างสต็อกที่ร้านขายพวกแผ่นเสียงเยอะมาก
โอเคเข้าใจเลยแต่ไซส์ S นี่จริงๆนะเดี๋ยวจริงๆงั้นนิวคิดว่าใส่ SM อ่ะก็สวยนะ
สวยครับอันนี้ถ้าเป็นยุคของมันต้องอย่างเงี้ยแหละเอาสีเหลืองมาใส่ใหญ่ๆก็ไม่สวย
อ๋อ ไม่สวยต้องใส่แบบทรงพอดีตัวเนาะเท่
หรือไม่ผู้หญิงก็ใส่แบบรัดรูปหน่อย อันนี้สำหรับคนที่ ขายมานานแล้วก็ฝากไว้ให้พี่ๆน้องๆช่วยกัน อันนี้แล้วกันศึกษาความรู้เพิ่มเติมแล้วกันคือวงอ่ะมันไม่ได้มีแค่วง mass หรอกมันยังมีวงที่เขาเล่นกันอีกเยอะแยะมากมายอ่ะพยายาม
ๆครับ
เขาเรียกอะไรอะหาความรู้เพิ่มเติมแล้วซื้อของพวกนี้มาขายคุณจะได้รู้สึกอันดับแรกเลยไม่จำเจไม่เบื่อแล้วคุณก็จะสนุกขึ้นนะครับ ส่วนน้องๆที่เพิ่งเข้ามาขายใหม่ก็แนะนำว่าให้เริ่มจากวงง่ายๆก่อนละกันเพื่อที่คุณจะได้มีกำลังใจเดินต่อไปถ้าคุณไปเริ่มจากตัวหนักๆเลยแรงๆเลยแล้วมันขายไม่ได้มันติดมือแล้วขาดทุนขึ้นมาเนี่ยคุณจะท้อกันเปล่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้
ได้เลยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์มากๆนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็ลืม ก่อนจะไป
ไปไหน
ถ้าใครสนใจติดตามพี่ได้ที่ไหนอีกรอบนึง
อ๋อถ้าใครสนใจหรืออยากจะดูเสื้อนะครับก็ติดตามได้ใน IG ผมเทพซับซิลิโชนะครับก็เดี๋ยวฝากให้น้องดิวขึ้นให้แล้วกัน
IG หรือ Facebook
เอา IG ก็ได้ครับ IG ผมจะเล่น IG มากกว่า Facebook ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
อย่าลืมก็แวะมาได้ท
แวะมาได้ครับถ้าใครสะดวกก็แวะเข้ามาได้
ี่คลัง
ที่บ้านได้เลย
นะมาสับราวกันแบบ
จะได้เห็นแบบของจริงด้วยครับ
ใช่ไหม ได้เลยเรียบร้อยอย่างนี้โอเคขอบพระคุณมากนะครั
ได้ครับสวัสดีครับ
บ ทุกคนก็เรียบร้อยนะคะวันนี้หวังว่าจะได้ไอเดียได้สาระได้ความรู้จากพี่เบียร์พงษ์พรหมเทพนะฮะคลิปหน้านิวจะพาไปไหนจะพาไปดูอะไรไปคุยกับใครจะไปตลาดนัดที่ไหนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้ววันนี้